แครอท แครอท ขอบคุณนะ
เดี๋ยวกลับมากินนะแม่
ฉีก ยิ้มให้กับเวลาที่เร่งรีบ
สาม สอง
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีก ยิ้มให้กับนาทีที่ผิดหวัง
Yes MVP อะครับนานๆ
ฉีก ยิ้มให้กับวันที่สมหวัง
แก้เป็น10 รอบแล้วเนี่ย
ฉีก ยิ้มให้กับชั่วโมงที่ท้อถอย
ขอกินด้วยได้ไหม
ไม่ได้ ตาเล่น
ฉีกและยิ้ม ไปกับขนมปังโกลด์เบรด
แค่หนึ่งคำก็ทำให้เธอยิ้ม อร่อยจนกินทุกที่ทุกเวลาโกลด์เบรด